สุขสบายดีเจริญพรญาติโยมมื้อนี้ก็ถือว่าสิพามาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งเนาะก็คือน้ำเปียนยอละปา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะอยู่เทิงว่ามีหยังแหน่ตอนนี้กำลังสิไป ขึ้นรถเนาะถ้าขึ้นรถ ที่ว่าพามาเที่ยวธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ น้ำเปียนยอละปา นั่นแหละ ก็ถือว่ากำลังสิไปเนาะ ไปน้ำเปียนยอละปาท่านอยู่ตรงไหน บรรยากาศเนาะ ถือว่า
แต่เชียว
<laughs> เท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
30คือเก่า
30,000มือเขาพามูมา
การถือว่าบรรยากาศเนาะข้างหลังเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติงดงาม พาไปเที่ยวทางเทิงเบิ่งเนาะ ชีวิต การได้เห็นก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตเนาะ
ไอโฟนถ่ายคลิปบ่
กำไรของชีวิต
ตบ อย่า
เส้นทาง ชีวิต โอ้น้ำเนาะ เย็นดีเนาะ เย็นดี เย็นหลายท่านโยมเย็นหลาย เย็นละเย็น มีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมเด้อครั้งหนึ่งในชีวิต ถือว่ารถแล่นเนาะอาจสิได้ยินเสียงลมแหน่เนาะ โอ้โอ้โอ้บาดเสียว โอ้บาดเสียวบาดเสียว โอ้ แต่ก่อนน้ำลายแต่ก่อนเนาะ <laughs> มานั่งชมวิว ชมวิวธรรมชาติเนาะ เบิ่งกันเด้ออย่าโยมเด้อ ความทรงจำที่ดีนี่ สวนกันเนาะสวนทาง ได้แค่สวนทางกัน ບັນຍາກາດຢູ່ ໂອ້ ຮົ່ມດີ ຮົ່ມດີ ເຢັນດີເນາະ ເຢັນກາຍເຢັນໃຈ. ຄັນທີ່ຮົ່ມອັນນີ້ຄືເປັນ ມັນກໍເປັນຕາຢູ່ຢູ່ເດ້
ເຄີຍມາ ເຄີຍມາແຕ່
ເປັນຕາຢູ່.
ເສຍດາຍຜູ້ລົບ
ໂອ້ ເຢັນ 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 ເຢັນ. ໂອ້ ຂຶ້ນຄ່ອຍ ຂຶ້ນຄ່ອຍ ຂຶ້ນຄ່ອຍຕົວນີ້. ຊີວິດເອົາຫຍັງຫຼາຍ ທ່ານໂຍມເອີຍ ກິນໃຫ້ອີ່ມນອນໃຫ້ຫຼັບ ຖ້າມີໂອກາດໃນຊີວິດເນາະ ກໍພາຜ່ອນຄາຍຊີວິດແດ່ກໍດີເດ້ ຄົນເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ຢ່າຊິຫາເງິນຫຼາຍ ຫາເງິນຫຼາຍກໍດີຈັ່ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຫາເງິນແລ້ວຮູ້ຈັກໃຊ້ເນາະ. ໃຊ້ກໍຄືຜ່ອນຄາຍຊີວິດ ພາຕົວເອງໄປທ່ຽວເນາະ ໄປທ່ຽວໄປຊົມບັນຍາກາດທຳມະຊາດນີ້ນະ ກໍດີຈັ່ງໜຶ່ງເນາະ ຊີວິດເນາະ. ຄືພາມາເບິ່ງມາຊົມນີ້ລະນະ ບັນຍາກາດເລີຍ. ຄວາມຊົງຈຳໃນຊີວິດ ກໍຄືການໄດ້ເຫັນນີ້ແຫຼະ ໄດ້ເຫັນ ນີ້ກໍຖືວ່າຮອດແລ້ວເນາະ ຮອດບ່ອນຊົມວິວແລ້ວເນາະ ບ່ອນຊົມວິວແລ້ວທ່ານໂຍມ. ໂອ້ ບາງບ່ອນກໍມືດເດີ ບາງບ່ອນເດີ. ກໍຖືວ່າເຂົາກໍມາທ່ຽວຫຼາຍເຕີບເນາະ. ມາທ່ຽວຫຼາຍເຕີບ. ນີ້ບັນຍາກາດ ພໍເບິ່ງເນາະ.
ໜ້າມັນນອນນີ້ຈັກຄືນ.
ໂອເຄ ຮອດແລ້ວທ່ານໂຍມ ຮອດແລ້ວ. ອ່ະ ຊິພາຍ່າງມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຮອດສະຖານທີ່ ອ່ະ ຊິພາເບິ່ງວິວນ້ำປ່ຽນ ຍອດລະປາເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍມາທ່ຽວຊົມຫຼາຍຢູ່ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດເນາະ. <laughs> ຊິພາມາຍ່າງມາເບິ່ງແບບຊີວິດແບບຊິວໆເນາະ. ກໍຖືວ່ານ້ຳກໍໝົດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ນ້ຳກໍໄດ້ ນ້ຳບົກ ແຕ່ກ່ອນນ້ຳຫຼາຍເດ້ ອາບໄດ້ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນໄດ້ອາບ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ໄດ້ອາບໄປແຕ່ກ່ອນ. ຊິພາມານັ່ງຜ່ອນຄາຍແບບຊິວໆເນາະ ຊີວິດທ່ານໂຍມເອີຍເນາະ ເອົາຫຍັງຫຼາຍເພິ່ນວ່າ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ เจ้าก็เรียกบ่กว้างกันบิดทางนั้น แล้วก็เที่ยวให้มีความสุขว่าซั่นซะโอ้ บ่อนนั่งชมวิวหลายเนาะเหมาะในการนั่ง ชมวิว <laughs> บรรยากาศนี่คักสุดๆเลย เดี๋ยวสิพามานั่งเบิ่งวิวแบบ ให้เบิ่งเนาะว่ามันงามส่ำใด รู้สึกว่ามันคือสิงามบ่นี่เนาะ
น้ำ
โอ้มันนี่งามได้บ่นี่เนาะนั่งมันนี่รู้สึกว่าผ่อนคลายชีวิตสถานโยมทั้งหลาย นี่นั่งที สุดยอดเลย มือกลองเข้ามาเพจยับเข้ามาใกล้ๆ บรรยากาศสถานโยมทั้งหลายเนาะถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวน้ำใสขนาดเนาะน้ำใสหลาย น้ำใสๆท่านโยม ได้ยินเสียงน้ำบ่
โอ้ งูเลย งูมันลอย มันได้งู
เรามาเห็น ฮะ อันนี้แหละ ใส่งู
อันนี้ดิงูเห็นว่าน้ำตีมันดิ
งูหน่อย เห็นแล้ว แต่กล้องเขาบ่สามารถเห็นได้เนาะ ไป นี่บรรยากาศเนาะ ไป พาขึ้นไปเบิ่ง ชิลๆ กับบรรยากาศแบบนี้เนาะ <laughs> นนๆก็ได้มาเทื่อนึงท่านโยมทั้งหลาย พาครูอาจารย์เพิ่นมาเที่ยว มาชมเนาะ ว่าเป็นจังไดว่าซั่นซะ เอ้า แต่ก่อนคือบ่มีไปทางนี้เนาะแม่นบ่ มีบ่ นี่นะไปทางนี้นะ บ่มีได
อืม มาไปบ่
บ่นี่ได
เลย
เรียกยางไปก่อนเนาะ มีซะบ่เนาะ ฮะ
โอ้ย ทางโค้งนี่
แต่ก่อนมีแต่หันทางนี้บ่มีแม่นบ่
อืม
ถือว่าเป็นบ่อน ลองมาเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจังไดทางนี้ก็ได้ มาถ่ายวิวเบิ่งนี่ค่อยกลับมาไปเบิ่งพุ่นเนาะ ก็ถือว่าแต่ก่อนนี่พาแม่มาได้แม่ย้านเถอะย้านว่ามันสูงอันนี้มันบ่สูงปานใดเนาะ แต่ก่อนหั้นอาบได้ว่าซั่นซะ <laughs> รู้สึกว่าอาบได้ แต่ก่อน อาบน้ำได้ น้ำตกแบบธรรมชาติแบบชิลๆนะ โอ้อันนี้เขาเฮ็ดใหม่เด้อเขาเฮ็ดใหม่หรือเก่าวะ แต่ก่อนคือบ่เห็นเนาะแม่นบ่
แล้วเข้าไปพุ่น
แต่ก่อนมีแต่ทรายหั้นเนาะ อันนี้เขาคือว่าเขาเฮ็ดใหม่แต่ว่าเสื้อคือเก่าแล้ววะ คือว่าถ้าบ่ได้มาเป็นปี2ปีเนาะ อันนั้นสิเก่าแน่แหละ โอ้ มานั่ง ชมวิวแห่งคัก บรรยากาศ มา เฮ็ดกินบ่สิก็คักอยู่เดะแต่ว่าก็เฮ็ดมาเฮ็ดกินเนาะบัดนี้เนาะ ดังไฟ ปิกนิกกินข้าวปลาสิคักอยู่สถานอยู่ทั้งหลาย ชีวิตแบบมักแบบธรรมชาติว่าซะ มักแบบธรรมชาตินะ โอ้มีทางลงให้ถ่ายเนาะโอ้ ยอดดีโอ้ <laughs> สุดยอดเลยโอ้มีทางลงให้เนาะให้มันนั่งเที่ยวเบิ่ง นี่ มาให้ล้างน้ำเนาะ น้ำคือสิเย็นดีว่าซั่นซะ สิได้มาหลายส่วย น้ำเย็นดีน้ำก็ได้ โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศ น้ำไหล มาช่วยนากันเลยเนาะ เบิ่งสิมาช่วยนากัน รู้สึกว่า น้ำมันคือสิเย็นน้ำเนาะ โอ้เย็นเย็นเด้อท่านโยมเย็นหลายเนาะ น้ำใสได้น้ำใส น้ำใสใสเนาะ นี่บรรยากาศท่านโยมทั้งหลายเนาะ
น้ำไหลอยู่ รูปปะ
น้ำใสหลายนี่มานำกันกับ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเพิ่นมาเที่ยวมาชม เก็บความทรงจำไว้เนาะ เดี๋ยวมาเห็นแล้วว่าซั่นซะ โอ้บรรยากาศท่านอยู่ทั้งหลายเนาะ งามหลายเนาะ
ถ่ายรูปปะ
ความทรงจำที่ดีเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ ตอนนี้เนาะ ก็ถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกว่าซั่นซะ โอ้เพิ่นนี่นั่งสมาธิเอ๋พี่น้อง <laughs> โอ้บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะสุดยอดเลย เย็นดีเนาะ
ของกูว่าบ่มา
เออ
แบบนี้สิ ได้ไปส่งให้ก็ได้ ของกูว่าบ่มา สอง
โอ้บรรยากาศหลายอยู่ป่าอยู่ภู
ดูว่าคือว่า
ไปที่เป็นปากไว้นะ
นี่ก็แจ้งอยู่
อ่ะ มาฮอดแล้วเนาะก็ถือว่าไปให้สุดว่าซั่นซะสถานอยู่ทั้งหลาย แต่ก่อนนี่ <laughs> อาบน้ำอยู่นะแต่ก่อนเนาะ <laughs> จื่อได้อยู่
ได้ที่
เออ ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳຍາມແລງ ຖືວ່າໄດ້ມາເຫັນນີ້ກຳໄລຂອງຊີວິດເດີທ່ານໂຍມເດີ ແຕ່ວ່າເສຍດາຍແບບວ່າແມງໝີ່ຫຼາຍ ຕອມໜ້າຕອມຕາ ເສຍດາຍຢ່າງດຽວເນາະ. ໄປ ມືກ້ອງເຮົາຊິພາມາເບິ່ງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍບັນຍາກາດ. ແຕ່ກ່ອນນ້ຳຫຼາຍ ແຕ່ກ່ອນນ້ຳຫຼາຍເນາະ ນ້ຳຫຼາຍ ເຂົາເຮັດແບບ ໂອ້ ບ່ອນເຂົາເຮັດຫຍັງນີ້? ໂອ້ ມີໄຟໄດ້ກາງຄືນນີ້ ດຽວ ເຫັນບໍ່? ບ່ອນນີ້ອາດຈະມີໄຟນະ ອັນນີ້ສາຍໄຟມາ. ໂອ້ ນີ້ ເຮັດຫຍັງວະບ່ອນນີ້ເນາະ? ໂອ້ ບ່ອນລີ້ໄພວ່າຊັ້ນຊະ ລີ້ໄພ ສຳພາດຂ່າວ. ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສຳພາດຂ່າວເນາະ ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າແມງໝີ່ຫຼາຍ <laughs> ແມງໝີ່ຫຼາຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດສຸດຍອດເລີຍ. ຊີວິດຄືທຳມະຊາດເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ດັງໄຟ ອັນນີ້ບ່ອນດັງໄຟເນາະ ປີ້ງປາບໍ່ ຄັກສຸດໆເລີຍບັນຍາກາດນີ້. ປີ້ງປາ. ໂອ້ ນ້ຳຕົກ ນ້ຳຕົກ ມາເບິ່ງນ້ຳຕົກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງນ້ຳຕົກ. ເບິ່ງນ້ຳຕົກ. ໂອ້ ນ້ຳຕົກເນາະ. ໂອ້ ເລິກເນາະເນາະ ຖືວ່າເລິກ ນ້ຳຕົ້ນເລິກຫຼາຍ. ບັນຍາກາດດີສຸດໆເລີຍທ່ານໂຍມ. ນ້ຳຕົກ ນ້ຳໄຫຼເນາະ ສຽງນ້ຳໄຫຼ. ແຕ່ກ່ອນນີ້ນ້ຳຫຼາຍເນາະ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ອາບນ້ຳນີ້ມ່ວນ ມ່ວນຕາມ່ວນໃຈ ແລ້ວກໍມ່ວນທັງກາຍທັງຈິດທັງໃຈເນາະ. ນ້ຳຕົກເນາະ ແຕ່ວ່າລື່ນໄປນີ້ ນ້ຳຕົກດີ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເນາະ ມາໃກ້ ເຂົ້າມາໃກ້. ໂອເຄ ບັນຍາກາດດີເນາະ ສຸດຍອດຫຼາຍ. ສຽງນ້ຳເນາະ ສຽງນ້ຳຕົກ ແຕ່ວ່າຕ້ອງມີສະຕິ ຢ້ານມື່ນເນາະ. ງົດງາມ ງົດງາມ. ໄປ ແມງວັດແມງໝີ່ບໍ່ເຫັນຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດໄຕ່ຂົວ <laughs> ວ່າຊິເສຍຄັນຂົວຫັກນີ້ <laughs> ຊິສ່ຳໃດເນາະ ບໍ່ເຈັບຫຍັງຈັກໜ່ອຍ ສູງເຕີບເດ້. ຄວາມຊົງຈຳທີ່ດີທ່ານໂຍມຫຼາຍ.
ບັນຍາກາດຊົມວິວ ຍ່າງມາຮູ້ສຶກວ່າເມື່ອຍທ່ານໂຍມ. ເບິ່ງກັນເດີ ຖ້າມີໂອກາດເນາະ ກໍມາເບິ່ງນຳກັນ ພາຄອບຄົວມາທ່ຽວກໍຖືວ່າດີເນາະ ແຕ່ວ່າເສຍດາຍແຕ່ແມງໝີ່ຫຼາຍ ຕອມໜ້າຕອມຕາເນາະ. ສຳລັບຄົນທີ່ມຸນມັດກັນ ຢາກຈະຍາກນິດໜຶ່ງ ໃນຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າແມງໝີ່ບໍ່ເຫັນຄົນເຂົ້າມາໃນປ່າເດ້ ມັນກໍເລີຍຫອມ ເນື້ອຫອມວ່າຊະ. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດ ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ຊີວິດເອົາຫຍັງຫຼາຍຢູ່ທາງຢູ່ທາງໃດເນາະ. ບັ້ນທ້າຍໃນຊີວິດ ໃນເມື່ອອາຍຸເຮົາເລີ່ມເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງຊີວິດແລ້ວ ກໍພາຄອບພາຄົວເນາະ ພາລູກພາຫຼານເນາະ ມາທ່ຽວມາຊົມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ເພື່ອເອີ້ນວ່າບຳບັດຈິດໃຈເນາະ. ເພາະວ່າຈິດໃຈຂອງເຮົານີ້ ຖ້າຢູ່ຄົນດຽວນີ້ອາດຊິເປັນໂລກຊຶມເສົ້າກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ຄືອາດຕະມາໄດ້ມາເຫັນນີ້ ມັນກໍເປັນຄວາມສຸກອີກແບບໜຶ່ງ ບາງເທື່ອກໍລືມຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາທຸກໃຈວ່າຊັ້ນຊະ ຜ່ອນຄາຍຈິດໃຈ. ນີ້ຄືອາດຕະມາພາມາເບິ່ງກັນເນາະ ບັນຍາກາດຂ້າມຂົວພຸ້ນນະ ບັນຍາກາດຢູ່ເທິງກາງຂົວ ກຳລັງຊິໄປອີກສະພານໜຶ່ງເນາະ ຂ້າມໄປເບື້ອງນັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ຳຫຼາຍນີ້ ກໍຖືວ່າສຽວໆຢູ່ໄດ໋ລະ. ເດ້ ບັນຍາກາດກາງຂົວທ່ານໂຍມ <coughs> ພາເບິ່ງພາຊົມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ. ໂອ້ ຄວາມສຸກຂອງຄົນເຮົາມັນກໍມີຫຼາຍເນາະ ທ່ານໂຍມເນາະ. ກໍມີຫຼາຍ ເຮົາມາແບບນີ້ກໍມີຄວາມສຸກອີກແບບໜຶ່ງ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດຈິດໃຈ. ຄວາມສຸກ ອາຍຸຄົນເຮົານີ້ຢູ່ບໍ່ຮອດ 100 ປີດອກ ທ່ານໂຍມເຮົາທັງຫຼາຍເນາະ. ເຮົາມານີ້ກໍຖືວ່າຜ່ອນຄາຍຊີວິດເນາະ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດຈິດໃຈ ເອີ້ນວ່າທຳມະຊາດບຳບັດຈິດໃຈ. ທຳມະກໍຄືຄວາມຈິງ ທຳມະຊາດເນາະ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນີ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ຄົນໃດມີຄວາມທຸກກໍພະຍາຍາມມາປ່ອຍວາງ ກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າໃຫ້ປ່ອຍວາງໄປເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງດອກ ທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍເນາະ. ປ່ອຍວາງໄປບາງສິ່ງບາງຢ່າງ. ນີ້ເດ້ ຂົວທາງຫຼັງເປັນຂົວ ບັນຍາກາດວິວງາມ. ໃຜມາກະລອງມາສຳຜັດເບິ່ງ. ຍ່າງມາກໍຮູ້ສຶກວ່າເມື່ອຍເຕີບເດ້ ບັນຍາກາດທຳມະຊາດນີ້. ນີ້ແຫຼະ ຊີວິດບໍ່ແນ່ນອນເນາະ ນີ້ເບິ່ງນຳກັນທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍ ກໍມາກັບຄູບາອາຈານ ພາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ຫຼາຍຢ່າງເນາະ ປ່ຽນແປງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຫາພູພັງໝົດ ພູພັງໝົດເນາະ ໄປເຮັດໃໝ່ເລີຍເດ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດພູ ນີ້ ບ່ອນຊິລົງໄປມັນກໍເຮັດໃໝ່ ແຕ່ກ່ອນເປັນພູນະ ຕອນອາດຕະມາຕອນນັ້ນເປັນພູພັງໝົດເນາະ. ຢ່າໃສ່ເບິ່ງເດີ ນີ້ສະຖານີເດ້ ແຕ່ກ່ອນພູໃດ ພູພັງເນາະ. ນີ້ ນີ້ລະບັນຍາກາດສະຖານີທັງຫຼາຍເນາະ. ພາມາເບິ່ງ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດຈິດໃຈ. ໂອ້ ນີ້ລະຄວາມຊົງຈຳທີ່ດີທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍເນາະ. ນີ້ ມານັ່ງເນາະ ຄວາມຊົງຈຳທີ່ດີຂອງຊີວິດ.
ຕ້ອງເຕັມ ຕ້ອງຈ້ຳເຕັມເລີຍນະ.
ທີ່ວ່າເຂົາແປງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເຂົາແປງໃຫ້ນັ່ງໄດ້ຊະ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ. ກໍຖືວ່າບຳບັດເນາະ ບຳບັດຈິດໃຈ ບຳບັດຈິດໃຈໄດ້ ມານີ້ ມາເຫັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດຈິດໃຈທ່ານໂຍມຫຼາຍ. ກໍຖືວ່າມາຍາມຝົນນີ້ກໍຖືວ່າງົດງາມຢູ່ ທຳມະຊາດເນາະ ງົດງາມ. ນີ້ ຊີວິດຄືການຮຽນຮູ້ເນາະ ຄືມາໃນທີ່ນີ້ເນາະ ກໍມາເບິ່ງ ຊົມວິວ ຊົມທິວທັດ ທຳມະຊາດ. ຄວາມສຸກຂອງຄົນເຮົາມັນບໍ່ຄືກັນເດ້ ທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຄືກັນ. ຄືອາດຕະມາລະມາເຫັນນີ້ລະ ກໍມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ກໍເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໂອ້ ທຳມະຊາດອ້ອມຂ້າງອ້ອມແອວເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນແບບທຳມະຊາດເນາະ. ກາງຄືນນີ້ຖ້າມີໄຟແຮ່ງງາມເລີຍ. <laughs> ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວອີກແຫຼ່ງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ມີຄວາມສົນໃຈ. ໂອ້ ຕົ້ນໄມ້ແບບວິຖີຊີວິດທຳມະຊາດເນາະ. ນີ້ ບັນຍາກາດ ກໍຖືວ່າຍ່າງມານີ້ກະເມື່ອຍແດ່ເນາະ.
ນີ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຊີວິດຄືການຮຽນຮູ້ ທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍເນາະ. ເບິ່ງຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ອາດຊິມີຄວາມສຸກກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ສຸກກາຍສຸກໃຈທີ່ໄດ້ມາເຫັນ ເກັບຄວາມຊົງຈຳດີໆ ວ່າຄັ້ງໜຶ່ງເຮົາເຄີຍໄດ້ມາເຫັນຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ຄວາມສຸກຄົນເຮົາມັນບໍ່ຄືກັນເດ້. ບາງຄົນກໍມັກທ່ຽວ ເອົາທຳມະຊາດບຳບັດຈິດໃຈເນາະ. ໂອ້ ບຳບັດຈິດບຳບັດໃຈເນາະ. ຄືອາດຕະມານຳມາເຫັນນີ້ແຫຼະ ກໍຖືວ່າບຳບັດຈິດໃຈໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ພຸ້ນນະ ບຳບັດຈິດໃຈ ກໍຖືວ່າຄວາມສຸກຄົນເຮົາກໍບໍ່ຄືກັນເດ້ ທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍເນາະ. ກິນອີ່ມນອນໃຫ້ຫຼັບ ເພິ່ນວ່າເດ້. ຄືອາດຕະມາໄດ້ພາໄປເບິ່ງນັ້ນແຫຼະ ກໍຖືວ່າເປັນກຳໄລຂອງຊີວິດ ໄດ້ມາເຫັນເນາະ. ກໍຖືວ່າແມງໝີ່ແມງໄມ້ກໍຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີອຸປະສັກເນາະ ໃນການມາເບິ່ງມາຊົມ. ກໍຖືວ່າຖາມວ່າງຽບກໍບໍ່ງຽບ ມັນເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວເນາະ. ກໍຖືວ່າບຳບັດຈິດໃຈຫັ້ນນະ ນຳເຫັນໃນສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ມາເບິ່ງອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ສະຖານຍາດໂຍມທັງຫຼາຍ. ບໍ່ເຫັນກ່ອນນະ ຈະຖ່າຍໄວ້ກ່ອນ. ມາເບິ່ງອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ. ເພາະວ່າຫວ່າງກ່ອນຫັ້ນນະ ມີແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະ. ກໍຖືວ່າເຂົາເຮັດມານີ້ ຮູ້ສຶກວ່າປ່ຽນແປງຫຼາຍບ່ອນເນາະ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍບ່ອນ. ຊິພາມາເບິ່ງນຳກັນ. ມາໄຕ່ຂົວດິນເນາະ ສະຖານໂຍມທັງຫຼາຍ. ບັນຍາກາດ ໂອ້ ແຕ່ວ່າຍ່າງກໍມີສະຕິເດ້ ຍ່າງນີ້ເນາະ ຕ້ອງມີສະຕິ. ຖ້າວ່າກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເມົາ ບໍ່ຄວນຍ່າງເນາະ ຢ້ານມັນຕົກໄປເນາະ. <laughs> ຢ້ານຕົກພື້ນວ່າຊະ. ເພາະວ່າເຂົາເຮັດໃໝ່ນີ້ ປົກກະຕິນີ້ບໍ່ເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ບໍ່ມີເດ້ແຕ່ກ່ອນ ມາແຕ່ກ່ອນບໍ່ເຫັນເນາະ. ນີ້ ເຂົາວ່າຍ່າງມາພີ້ໄດ້ ຖືວ່າເຂົາເຮັດໃໝ່ເດ້ ທ່ານໂຍມທັງຫຼາຍ. ບ່ອນຊົມວິວເນາະ. ໂອ້ ຊົມວິວ ຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ ມາ ຖ້າວ່າມາຜູ້ດຽວນີ້ສຽວໆເດ້ເນາະ. ໂອ້ ສຽວໆ ແຕ່ກ່ອນບໍ່ມີເນາະ ແຕ່ກ່ອນເນາະ ກໍຖືວ່າເປັນບ່ອນອາຫານບໍຊີ້ນະ. ຜ່ອນຄາຍຊີວິດ ມາແບບປິກນິກ ເອີ້ນວ່າມາປະຊຸມມາຫຍັງເນາະ. ບັນຍາກາດເໝາະສົມດີຢູ່ນີ້. ໂອ້ ເປັນແວ່ນແກ້ວທາງໃນເນາະ ແວ່ນແກ້ວ. ໂອ້ ມີຫ້ອງນ້ຳອີກ ທ່ານໂຍມ. ໂອ້ ມີຫ້ອງນ້ຳອີກ ຄັກໆໆ ຄັກຫຼາຍເດ້ ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳ.
ก็ใส่จะได้ไหม ใส่เป็นเซย นี่ห้องน้ำ นี่บรรยากาศ สุดยอดเลย ชมวิว บรรยากาศชมวิวทางโยม มีห้องน้ำมา บรรยາກາດດີຫຼາຍທ່ານໂຍມ ສຸດຍອດ ໄດ້ເຫັນກໍເປັນບຸນຕາເດ້ ບຸນຕາ ບຸນຈິດບຸນໃຈ ຖືວ່າປ່ຽນແປງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມາຊິປ່ຽນແປງຫຼາຍຢ່າງ ນຳມາເຫັນກໍໄດ້ ໂອ້ຍ <laughs> ໂຍມທີສາມ ສຸດຍອດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຄວາມສຸກຂອງຄົນເຮົານີ້ມັນກະເປັນຈັ່ງຊີ້ເອງເນາະ ໄດ້ມາເຫັນແບບທຳມະຊາດວ່າຊັ້ນຊະ ຜ່ອນຄາຍຊີວິດຈິດໃຈເດີໂຍມເດີ. ຢ່າຊິດູຖູກທຳມະຊາດເນາະ ທຳມະຊາດນີ້ຄວນຮັກສາອະນຸລັກໄວ້ເນາະ ຫຼາຍແຮ່ງຍິ່ງດີ ເພາະວ່າມັນເປັນຮົ່ມໃຫ້ເຮົາ ແລ້ວກໍເປັນອາກາດສົດໃຫ້ແກ່ເຮົາເນາະ ໃຫ້ລົມ ມີລົມມີຫຍັງນີ້ນະ. ສະນັ້ນຄວນຮັກສາໄວ້ຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ເປັນສົ່ງເສີມແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວລາວເຮົາເນາະ. ໄດ້ມາເບິ່ງກໍເປັນບຸນຕາ ບຸນຈິດບຸນໃຈເນາະ. ດຽວຊິພາເກັບພາບບັນຍາກາດ ເຫັນແບບມັນເກັບພາບບັນຍາກາດເນາະ. ນີ້ ມັນເກັບພາບບັນຍາກາດ ຖືວ່າສຸດຍອດແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະຄວາມສຸກຂອງຄົນເຮົາ ທ່ານໂຍມເນາະ. ຄວາມສຸກຂອງຄົນເຮົາມັນກໍເປັນຢ່າງນີ້ເອງເນາະ ຄວາມສຸກເນາະ. ເອົາ ກໍຖືວ່າຖ່າຍຄລິບມາກະດົນພໍສົມຄວນເນາະ ກໍຝາກກົດຕິດຕາມເດີທ່ານໂຍມເດີ ເປັນກຳລັງຈິດກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ໃນການຖ່າຍຄລິບເນາະ ກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ໄດ້ກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມເນາະ. ເພາະວ່າດົນໆກໍໄດ້ມາເທື່ອໜຶ່ງວ່າຊັ້ນຊະ ໄດ້ມາເກັບບັນຍາກາດແບບນີ້. ກໍຖືວ່າຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຖ້າມີບ່ອນໃດງາມກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີທ່ານໂຍມເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ຕິດຕາມຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຄວາມຊົງຈຳທີ່ດີ. ເອົາ ຂໍຈະເລີນພອນ.